สวัสดีครับเพื่อนๆในวิดีโอนี้นะ คลิปนี้นะครับ เอ่อเรามาดูวิธีการ import font จุด ttf นะ เพราะว่าที่ผมใช้ผมใช้เป็นจุด ttf เข้าไปในโปรแกรม Procreate อ่า เอาเข้าไปในโปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวนี่แหละ เอ่อ คราวนี้เราจะมา อ่า เริ่มต้นกันอย่างนี้ สมมุติว่าผมมีไฟล์ฟอนต์เอาไว้ ถูกไหมครับ ผมมีไฟล์ฟอนต์เอาไว้เป็นจุด ttf ก็คืออ่าไปดาวน์โหลดมา แล้วก็ unzip ออกมา พอ unzip ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นจุด ttf นะ คราวนี้ผมจะเอามัน เอาเอาออกมา มันอยู่ใน พี ซี ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราจะมาเอาไว้ใน iPad เนี่ย ผมก็ต้องอ่าโยนเข้าไปใน Dropbox Dropbox หรือพวก Google Drive ก็น่าจะได้ โอเค สมมุติผมโยนเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ นะ เป็นจุด ttf นะ โยนเข้าไปใน Dropbox คราวนี้เรามาอยู่หน้า iPad หน้า หน้า iPad นี้นะ เราจะต้องเอาไฟล์จาก Dropbox ตัวนั้นน่ะ Dropbox ไฟล์ ttf ไฟล์ฟอนต์ export ลงมาเข้าใน เข้าใน เอ่อ เข้าไปในแอปที่ชื่อว่าที่เป็นตัวกลางในการเก็บไฟล์ ก็คือแอปที่ชื่อว่าไฟล์ มันอยู่ในไหนนะ เดี๋ยวก่อน มันเป็นแอปที่เขียนว่า F I L E นะครับ ลองหา ลองหาเนี่ย F I L E เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยครับผม นะ นี่ อย่างนี้ นะ ตัวนี้ เห็นนะ ตัวนี้ครับ เป็นไฟล์ เป็น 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 เป็นเหมือนกับว่า เป็นตัวกลางที่ใช้ในการฝาก ฝากไฟล์งานอะไรอย่างนี้ สร้างโฟลเดอร์ไว้สักหนึ่งอัน ผมก็สร้างโฟลเดอร์ หืม เดี๋ยว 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 สร้างโฟลเดอร์ยังไงเอ่ย เอ่อ สร้างโฟลเดอร์ นี่ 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 เจอแล้ว อ่า font from my พี ซี อ่า เราเขียนแบบนี้นะครับ แล้วก็ done font from my พี ซี นะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์นี้ไว้ ผมจะเอาฟอนต์ที่อยู่ใน Dropbox นะครับ โหลด ดาวน์โหลด หรือ Export ออกมาไว้ในนี้ อ่า ไว้ใน iPad ตัวนี้ก่อน เอาไว้ตรงกลางเนี่ย เหมือนจุดศูนย์กลางนะครับ อ่ะ คราวนี้ผมกด Home กลับไป ผมเปิด Dropbox Dropbox เนี่ย ผมเอาไฟล์ใส่เอาไว้ในโฟลเดอร์ชื่ออะไรนะ เอ เดี๋ยวนะ <laughs> โฟลเดอร์ชื่ออะไร New font ใช่ไหมอ่ะ new font นะครับ new font อ่ะ คราวนี้ผมจะเอา ผมจะเอาไฟล์ทั้งหมดก็ได้ ถ้าผมเอาไฟล์ทั้งหมด ผมก็ทำแบบนี้ ติ๊ก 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 ทั้งหมดนะ แล้วก็ export ข้างล่างนะฮะ ตรงกลางทุกท่านดู ค่อยๆดูนะ ช้าๆ ผมไปช้าๆนะ ผมไม่รีบนะ อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดผมเอาแค่เฉพาะบางตัว อ่ะ สมมุติว่าผมเอาแค่ roll cake ตัวนี้นะฮะ feather ไม่เอา เพราะมันเอา เอา เอา เอาคำที่จำง่ายๆ เอา feather อ่า roll cake แล้วก็ tidal wave ตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สามตัวนะครับ ผมเอาแค่สามตัวพอนะ อยากได้สามตัวเนี่ย ผมก็กด export ปุ๊บ เห็นไหม มันจะขึ้นมาว่า save to file ไม่ต้องไป copy to procreate นะ ยังไม่ต้องนะ save to file ก่อน ชึบ มันก็จะดาวน์โหลดมา จากนั้นมันจะมาเปิดแอปที่ชื่อว่าไฟล์ เราก็หาโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ โฟลเดอร์ไหนฮะ font from my พี ซี อ่า จากนั้นกดปุ่ม save เบาๆหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่ะ โอเคฮะ จากนั้นกด home กลับไปดูที่ไฟล์ อ่า เห็นไหมมายังครับ สามอัน feather จุด ttf roll cake จุด ttf tidal wave จุด ttf มาแล้วนะ อ่ะ ผ่าน เช็คดูอีกทีหนึ่ง on my iPad ไหน ฟอนต์อยู่ไหน นี่ ฟอนต์อยู่นี่ อ่า เห็นไหมครับ ผ่านนะครับ คราวนี้กด home ตอนนี้ฟอนต์ดาวน์โหลดจาก Dropbox หรือจาก Drive นะฮะ ลงมาไว้ใน iPad ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว นะ มันอยู่ในแอปที่ชื่อว่า Files คราวนี้เราเปิด Procreate ขึ้นมาครับ นะ เปิดมา Procreate อย่างนี้นะ เดี๋ยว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 อ่ะ คราวนี้ทุกท่านครับ ไม่ต้องใช้ปากกา Apple Apple Pencil นะฮะ ให้ใช้นิ้วเรานี่แหละ ช้าๆนะฮะ ค่อยๆ เอ่อ ปาดขึ้นจากขอบล่างนะครับ ช้าๆ มันจะขึ้น มันจะขึ้นที่ดึงขึ้นมาให้ ปื๊ด เห็นไหม เห็นไหม เห็นที่ดึงไหมฮะ อ่ะ ขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม อ่ะ อ่ะ เอาใหม่ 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 ค่อยๆเปิดช้าๆนะ ไม่ต้องใช้ปากกานะครับ เอานิ้วเนี่ยเลื่อนเข้าไปปุ๊บ จากนั้น เอานิ้วคลิกที่แอปไฟล์ คลิกนะฮะ แล้วก็ลากออกมาไว้ทางขวา ดึง อ่า คลิกนะฮะ ปุ๊บ ลากออกมา มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปล่อย โอเคไหมฮะ อ่า จากนั้นเห็นไหมครับ มันเปิดโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า font from my พี ซี อยู่ ถ้ามันไม่เปิด ท่านก็ถอยกลับไปแล้วก็ไปหา อ่ะ select เอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะ ผมกดปุ่ม select นะฮะ ด้านขวาบนนะฮะ ขวาบน select ปึ้ง มันก็จะให้เราติ๊กถูกว่าฟอนต์ไหนที่จะเอาใส่ไว้ใน Procreate ตึก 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 สามฟอนต์นะ จากนั้นเอานิ้วเรานี่แหละนะฮะ จิ้มลงไปแล้วก็ลากจากหน้าต่างนี้ไปสู่หน้าต่างของ Procreate จิ๊บ แบบนี้ โอเคไหมฮะ เห็นนะ แล้วก็ปล่อยเบาๆ ฟึบ โอเค เสร็จแล้ว อ่ะ แล้วผมก็ปัดออกไป ฟึบ คราวนี้ดูนะครับ ผมก็จะเปิดทดสอบขึ้นมา ปึ๊บ add text เอ๊ะ มันฟอนต์ชื่ออะไรนะ ฮะ โร โรเค้ก เดี๋ยวดูนะ ผมจำชื่อฟอนต์ไม่ได้ หาที่โรเค้กอยู่ไหน อ่า โร เจอแล้ว โอเค <laughs> เจอแล้วครับ โรเค้กเห็นไหมฮะ อ่า หนึ่งตัว ตัวที่หนึ่งนะฮะ อ่า โอเค ต่อไป ตัวที่สอง อ่า ชื่ออะไรนะ Feather F E A T H Feather Weather Weather นะ นี่นะ Feather นี่ อู้ ทำไงดีเดี๋ยวกัน อ่า F E A T H E R Feather อ่า โอเค เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอะไรนะ Tidal Tidal Wave โอเค ตัว T หาตัว T นี่ตัว T อ่า เจอแล้ว อืม แห้งจังเลยอะ ฟอนต์ตัวเนี้ย เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติท่านใด ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่าท่านมีฟอนต์ เอ่อ บางทีท่าน บางทีท่าน ท่านไปดาวน์โหลดมาจากเว็บนะฮะ แล้วมันให้มาเป็นจุด zip แล้วถ้าท่านรู้วิธีการ unzip ท่านรู้วิธีการ unzip อ่า ใน iPad นะครับ ท่านก็ใช้วิธีการ unzip ใน iPad เลยนะเพื่อนๆนะ คือไปดาวใช้ iPad ดาวน์โหลด นึกออกไหม ไม่ต้องไปใช้ไอ้ Dropbox เหมือนผม ใช้ iPad ดาวน์โหลด นะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมเขียนให้ดู อุ้ย ขอโทษที แล้วก็ประมาณนี้นะ สมมุติว่า อ่า วิธีการที่ผมทำนะ อ่า ของผมนะครับ ผมมีไฟล์จุด ttf อ่า เป็นไฟล์ฟอนต์นะฮะ เป็นไฟล์ฟอนต์อยู่ใน พี ซี ผมโยนเข้า Dropbox ก่อน อ่า ผมโยนเข้า Dropbox จากนั้นผม Export จาก Dropbox เข้าไปใน iPad อ่า เข้าไปใน iPad นะโปรแกรมที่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 ใช้ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่าไฟล์ อ่า โปรแกรมตัวนี้ โอเคไหมฮะ และจากนั้นก็ใช้วิธีการที่ผมทำให้ดูก็คือว่าเลื่อนไอ้ข้างล่างขึ้นมา แล้วก็ลากจากไฟล์เข้าไปใน Procreate อ่ะ เอาใหม่ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าถ้าท่านทำบน iPad เลยนะ ถ้าท่านเปิดเว็บแล้วก็ดาวน์โหลดจุด ttf หรือจุด zip ลงมาใน iPad เลย เนี่ย ลงมาในตัวนี้เลยเนี่ย ถ้าท่าน unzip ได้ ท่านก็ใช้วิธีการ อ่า โดยมากเวลามันดาวน์โหลดมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่งถูกไหมฮะ เวลาจาก Safari เนี่ย มันดาวน์โหลดมา มันจะมีอยู่โฟลเดอร์หนึ่งก็คือโฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดหรือเปล่า เนี่ยตัวเนี้ยนะมันจะมีโฟลเดอร์นี้อยู่ถูกไหมฮะ พอท่าน unzip ออกมาปั๊บมันก็อยู่ในนี้ คราวนี้เวลาท่านจะ import เข้าไปใน Procreate ท่านก็แค่เปิดแบบที่ผมทำเมื่อกี้นี้นะแบบนี้ก็เปิด ค่อยๆเปิดขึ้นมาอุ้ย sorry มันจะเป็นอย่างนี้นะ ต้องต้องระวังนะค่อยๆค่อยๆดึงขึ้นมานิดค่อยๆช้าๆปื๊ดอ่าปื๊ดนะแล้วท่านก็ไปดาวน์โหลด ฟอนต์อยู่ตรงไหนท่านก็จิ้มเอา แล้วก็ปึ๊บโยนใส่เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะเหมือนกันนะครับ แต่ผมเคยลองโยนทั้งโฟลเดอร์เลยมันไม่ไป แต่ถ้าเราลองดูนะ อาจจะไปก็ได้นะครับอ่ะคราวนี้อีกอันนึงคือวิธีการลบฟอนต์เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าคือฟอนต์บางตัวเราไม่ใช้อ่ะใน Procreate อ่ะ เราจะลบฟอนต์ได้ยังไง แล้วก็มาที่นี่ครับ เปิดแอปที่ชื่อว่าไฟล์ตัวเดิมนี่แหละ ไอ้ไฟล์ตัวเนี้ยนะก็มันเหมือนกับเป็น file manager ของของ iPad นะนะ แล้วก็ไปที่ Procreate นะโฟลเดอร์นอกสุดตัวเนี้ยฮะ ไปที่ Procreate ไปที่ฟอนต์ ถ้าท่านไม่เอาฟอนต์ตัวไหนนะก็เลือกลบเอา ถ้าอยากใส่ใหม่ก็ add เข้าไปอีกทีหนึ่งแบบเมื่อกี้ <laughs> อันนี้ไม่ยากนะครับ ก็เลือกลบเอา มันจะได้มีฟอนต์ที่เราใช้ได้เท่านั้นนะอ่ะโอเคครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการ simple ง่ายๆ ที่ใช้ในการ import font ttf เข้าไปใน Procreate ด้วยวิธีที่ผมใช้แล้วมัน work นะครับอ่ะโอเคครับ แชร์กันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ปิดยังไงเนี่ย ปิดเวลาอัดอ่า